ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ที่กูตาคละศาลา ป่ามหาวัน ใกล้เมืองเวสาลี สมัยนั้น เจ้าลิจฉวีประมาณ500เฝ้าพระผู้มีพระภาคอยู่ เจ้าลิจฉวีบางพวกเขียว มีวรรณะเขียว มีผ้าเขียว มีเครื่องประดับเขียว บางพวกเหลือง มีวรรณะเหลือง มีผ้าเหลือง มีเครื่องประดับเหลือง บางพวกแดง มีวรรณะแดง มีผ้าแดง มีเครื่องประดับแดง บางพวกขาว มีวรรณะขาว มีผ้าขาว มีเครื่องประดับขาว พระผู้มีพระภาค ทรงรุ่งเรืองกว่าเจ้าลิจฉวีเหล่านั้น โดยพระวรรณะและพระยศ ครั้งนั้น ปิงคิยานีพราหมณ์ ลุกจากที่นั่ง ห่มผ้าเฉวียงบ่าข้างหนึ่ง ประนมอัญชลีไปทางที่พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ แล้วกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค เนื้อความแจ่มแจ้งกะข้าพระองค์ ข้าแต่พระสุคต เนื้อความแจ่มแจ้งกะข้าพระองค์ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนปิงคิยานี จงแจ่มแจ้งกะท่านเถิด ครั้งนั้น ปิงคิยานีพราหมณ์ ได้ชมเชยต่อพระพักตร์พระผู้มีพระภาค ด้วยคาถาโดยย่อว่า เชิญท่านดูพระอังคีรสผู้ทรงรุ่งโรจน์อยู่ เหมือนดอกบัว ชื่อโกกนุทมีกลิ่นหอม ไม่ปราศจากกลิ่น บานอยู่ณเวลาเช้า และเหมือนพระอาทิตย์ เปล่งรัศมีอยู่บนท้องฟ้า ฉะนั้น ครั้งนั้น เจ้าลิจฉวีเหล่านั้น ได้ให้ปิงคียานีพราหมณ์ห่มผ้าอุตราสงฆ์500 ผืน ปิงคียานีพราหมณ์ได้ทูลถวายให้พระผู้มีพระภาค ครองผ้าอุตราสงฆ์500 ผืนเหล่านั้น พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับเจ้าลิจฉวีเหล่านั้นว่า ดูก่อนเจ้าลิจฉวี ความปรากฏขึ้นแห่งรัตนะห้าหาได้ยากในโลก รัตนะห้าเป็นไฉนคือ พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า 1. บุคคลผู้แสดงธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว 1. บุคคลผู้รู้แจ้งธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว อันผู้อื่นแสดงแล้ว 1. บุคคลผู้รู้แจ้งธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว อันผู้อื่นแสดงแล้ว ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม 1. กตัญญูกตเวทีบุคคล 1. ดูก่อนเจ้าลิจฉวีทั้งหลาย ความปรากฏแห่งรัตนะห้าประการนี้แล หาได้ยากในโลก